สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวิชาประวัติศาสตร์นะคะ คุณครูจะสอนเรื่องผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อวิถีชีวิตของคนในชุมชนค่ะ เรามาทบทวนสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนกันก่อนนะคะ 1เลยก็คือจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้นค่ะ 2. ความเจริญทางด้านเทคโนโลยี 3. การพัฒนาด้านเศรษฐกิจ และ 4. การรับวัฒนธรรมจากภายนอกค่ะ เรามาดูสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงในแต่ละข้อกันเลยนะคะ 1. จำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น ทำให้ชุมชนมีการขยาย ส่งผลให้วิถีชีวิตของคนในชุมชนเปลี่ยนแปลงไป เช่น ที่ดินทำกินไม่เพียงพอ ขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติค่ะ 2. ความเจริญทางด้านเทคโนโลยี มีการนำเทคโนโลยีตลอดจนเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัยมาใช้ เพื่ออำนวยความสะดวกสบาย ทำให้วิถีชีวิตของคนในชุมชนเปลี่ยนแปลงไปค่ะ 3. นะคะ การพัฒนาด้านเศรษฐกิจ การพัฒนาด้านเศรษฐกิจย่อมส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชุมชนด้านต่างๆ ทั้งในด้านการผลิต การก่อสร้าง และการจ้างแรงงานค่ะ สุดท้ายนะคะ การรับวัฒนธรรมจากภายนอกนะคะ เช่น การรับวัฒนธรรมด้านอาหาร และวัฒนธรรมด้านการแต่งกายค่ะ เรามาดูผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อวิถีชีวิตของคนในชุมชนกันเลยนะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่มีต่อวิถีชีวิตของคนในชุมชน มีทั้งผลดีและก็ผลเสียนะคะ ที่ส่งผลต่อการดำรงชีวิตของคนในชุมชนค่ะ เรามาดูผลดีที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงก่อนนะคะ หนึ่งเลยก็คือด้านการศึกษาของประชากรสูงขึ้น จากในอดีตนะคะ จะมีแค่เพียงเด็กผู้ชายนะคะที่ได้รับการศึกษา แต่ในปัจจุบันการศึกษาได้จัดให้ทั่วถึงนะคะ ทั้งเด็กผู้หญิงและก็เด็กผู้ชายนะคะ ให้ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันค่ะ การให้บริการด้านสาธารณสุขดีขึ้นนะคะ มีการดูแลคนไข้อย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้น เครื่องมือเครื่องใช้ทางการแพทย์ก็หมอมีความเชี่ยวชาญและก็ชำนาญทางการแพทย์มากยิ่งขึ้นนะคะ เศรษฐกิจเกิดการขยายตัวค่ะ ประชากรมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น ได้ติดต่อค้าขายจากต่างประเทศ การติดต่อค้าขายในประเทศมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำให้เกิดการขยายตัวของเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ มีการติดต่อสื่อสารและการคมนาคมที่สะดวกรวดเร็วขึ้น จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ จากการที่เรามีโทรศัพท์มือถือ สามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วนะคะ ไม่เหมือนสมัยอดีตนะคะ ที่ใช้จดหมายในการติดต่อสื่อสารนะคะ แล้วก็การคมนาคมก็จะมีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น จากเมื่อก่อนเราใช้เกวียนหรือเรือนะคะ แต่ปัจจุบันเรามีทั้งรถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ แล้วก็ขนส่งสาธารณะต่างๆนะคะ เช่นไฟฟ้ารถเมล์นะคะ ทำให้เกิดความสะดวกในการคมนาคมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มีผลดีแล้วนะคะ ก็ต้องมีผลเสียนะคะ เรามาดูผลเสียที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงกันนะคะ สภาพแวดล้อมในชุมชนเสื่อมโทรมลงนะคะ ประชากรเพิ่มมากขึ้น ทำให้แต่ละวันมีการซื้อสินค้าและบริการเพิ่มมากขึ้นนะคะ เกิดการทิ้งขยะมากขึ้น ทำให้ถังขยะหรือว่าที่ทิ้งขยะไม่เพียงพอค่ะ อาจจะมีการนำขยะทิ้งลงแม่น้ำลำคลองนะคะ ทำให้เกิดน้ำเน่าเสีย สกปรกส่งกลิ่นเหม็นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เกิดชุมชนแออัดเนื่องจากผู้คนย้ายถิ่นฐานนะคะ เข้ามาอยู่ในเมืองเพื่อทำโรงงานอุตสาหกรรม ทำงานในโรงงานมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อประชากรย้ายถิ่นฐานมาอยู่รวมกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะเกิดการสร้างบ้านเรือนค่ะ ทำให้เกิดเป็นชุมชนแออัดขึ้นค่ะ ค่าครองชีพสูงขึ้นนะคะ สิ่งของเครื่องใช้มีราคาแพงมากยิ่งขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนนะคะ เรามีเงิน 20 บาท เราก็สามารถซื้อข้าวราดแกงได้ 1 จานนะคะ แต่ปัจจุบันวัตถุดิบต่างๆ ราคาแก๊ส ราคาหมู ราคาผักเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทำให้พ่อค้าแม่ค้าจะต้องปรับราคาอาหารมากขึ้นนะคะ ปัจจุบัน 20 บาทแทบจะหาซื้อข้าวราดแกง 1 จานไม่ได้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะที่เห็นชัดเจนเลยนะคะ ผลเสียจากการเปลี่ยนแปลงก็คือความสัมพันธ์ภายในครอบครัวและชุมชนลดลงนั่นเองค่ะ เรามีเทคโนโลยีเข้ามาใช้ให้ความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เช่น มือถือทำให้คนในครอบครัวทำกิจกรรมกันน้อยลง เพราะทุกคนมัวแต่สนใจกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามานะคะ จนลืมทำกิจกรรมแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนั่นเองค่ะ เรามาดูแนวทางอนุรักษ์วิถีการดำเนินชีวิตที่ดีงามของคนในชุมชนให้คงอยู่ต่อไปกันเลยค่ะ 1 ก็คือ รับความเจริญเข้ามาในชุมชนอย่างเหมาะสม ไม่หลงกับเทคโนโลยีจนเกินไปนะคะ จนลืมความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของชุมชนเป็นประจำ เมื่อมีงานวัด มีงานของชุมชน เราก็ไปช่วยนะคะ เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีในชุมชน แล้วก็วัฒนธรรมของชุมชนจะได้คงอยู่ต่อไปค่ะ ไม่หลงกับวัฒนธรรมภายนอกมากเกินไปนะคะ เช่น การกินอาหารฟาสต์ฟู้ดจนลืมอาหารและวัฒนธรรมของบ้านเราค่ะ ถ้าเราไม่สืบสานวัฒนธรรม การกิน การแต่งกายของบ้านเราต่อไปนะคะ อีกไม่นานนะคะ รุ่นลูกรุ่นหลานของเราก็จะไม่ได้เห็นวัฒนธรรมอันดีงามอย่างนี้อีกแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะสำคัญมากก็คือยึดมั่นและปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณีของชุมชนอย่างเคร่งครัดนะคะ วัฒนธรรมอันไหนที่ดีงามนะคะ ประเพณีอันไหนที่ดีงามของเราเราก็ยึดมั่นแล้วก็ปฏิบัติต่อไปค่ะ เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของบ้านเราให้สืบต่อไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะจบบทเรียนในวันนี้นะคะ เรามาสรุปบทเรียนกันเลยค่ะ การสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนจะช่วยให้เข้าใจความเป็นมาของชุมชนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันได้ถูกต้อง และเห็นพัฒนาการความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชุมชน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวมีทั้งผลดีและก็ผลเสียนะคะ ที่ส่งผลต่อการดำรงชีวิตของคนในชุมชน นักเรียนสามารถมีส่วนร่วม ที่จะทำให้ชุมชนเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้ค่ะ โดยการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของชุมชนให้ดำรงอยู่ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนหมั่นทบทวนความรู้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ